หุ้นแรกนะครับแน่นอนเราต้องพาไปคุยกันในฝั่งของ e a r n i n g นะครับก็ เป็นฝั่งของ DELTA นะครับต้องเรียนว่าพี่เพลินเช้าวันนี้นะครับเข้าประชุมกับทางบริษัทอยู่นะครับก็ ผมรับหน้าที่อัปเดตให้กับทุกท่านละกันนะครับกำไรไตรมาสหนึ่งออกมานะครับต่ำกว่าที่เราและตลาดคาดนะครับประมาณ 5% นะครับโดยเพิ่มขึ้น 19% year on year แต่ลดลง 8% Q on Q นะครับก็ key หลักนะครับผมคิดว่าธุรกิจของ DELTA เราดู 2 ธุรกิจหลักก็คือการผลิตชิ้นส่วนนะครับสำหรับ พวก ธุรกิจ EV นะครับซึ่งประมาณสัก 30% ของรายได้นะครับแล้วก็ Data Center 35% นะครับก็จริงๆต้องบอกภาพว่าการโครงสร้างการเติบโตของ DELTA เนี่ยจริงๆยังใช้ได้นะอย่างพวก ยอดขายเนี่ยยังไปได้ค่อนข้างดีเลยนะครับยังเพิ่มขึ้น 18% นะครับแล้ว EV เนี่ยถือว่าเด่นนะครับตัว Data Center อาจจะดูซอฟต์ๆไปหน่อยนึงนะครับเนื่องจากว่า เรื่องของการลงทุนเวลาลงทุนไประยะหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีการพักนะครับก็เป็นลงทุนเป็นรอบๆไปนะครับพอการใช้ Data มันแตะถึงระดับ Capacity เนี่ยจะมีการขยายตัวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจุดที่ทำได้ดีมากๆคือยอดขายฝั่ง EV นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันก็คือ DELTA เนี่ยเป็นอะไรที่เพิ่งรุกเข้าสู่ธุรกิจEV นะครับก็อาจจะต้องใช้ Margin เนี่ยใน การแข่งขันอยู่เหมือนกันนะครับส่วน Data Center เนี่ยพอสัดส่วน High End ที่ Capacity มัน ของลูกค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเยอะๆเนี่ยตอนระยะสั้นมันสั่งน้อยลงเนี่ยก็ทำให้ต้องไปขายกลุ่มที่เป็นData Center ระดับธรรมดามากขึ้นนะครับซึ่งกลุ่มพวกนี้ Margin ไม่ได้สูงนะครับดังนั้นก็เลยอาจจะมีภาพสะดุดของ Margin ระยะสั้นนะครับดังนั้นเนี่ยจุดที่พี่เพลินมองก็คือว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้ขอเข้าฟัง meeting นะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการทบทวนราคาเป้าหมายและคำแนะนำนะครับแต่ว่าในแง่ของ action นะครับคำแนะนำปกติเนี่ยหุ้นมันมักจะอ่อนตัวลงทั้งกลุ่มนะครับเมื่อเวลาที่ผลประกอบการของ DELTA ซึ่งเป็นตัวแรกๆของที่รายงานเนี่ยออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้นะครับก็อาจจะมี wave ของการปรับลดประมาณการบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ผมคิดว่ากรอบของการปรับลดเนี่ยไม่น่าจะสูงนะครับอิงกับภาพใหญ่ที่เราเห็นนะครับอย่างที่เราย้ำไปในช่วง Key Factor นะครับว่ายอดส่งออกในช่วงเดือนเมษาเราเห็นภาพดีขึ้นนะครับอีกด้านหนึ่งเองก็ราคาหุ้นพายินนำมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็นความผันผวนแรงๆเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเกิดภาพนั้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ย การปรับลดมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวติดตามกันนะครับเราจะอัปเดตกันใน Telegram ด้วยนะครับว่าโมเมนตัมของการประชุม DELTA เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามดูกันสำหรับ DELTA นะครับ